สวัสดีครับ พบกับช่อง Mahajak Channel นะครับแล้ววันนี้อยู่กับผมนะครับโจนะครับ Senior Application Engineer นะครับวันนี้ผมมีเรื่องเล่านะครับเกี่ยวกับการใช้งานระบบ PoE นะครับสำหรับ Shure Network Device หลายคนนะครับอาจจะสงสัยแล้วก็อาจจะมีการลงโปรเจกต์งานนะครับสำหรับอุปกรณ์ Shure นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยอุปกรณ์สำหรับประเภท Network เนี่ยมันจะไม่ใช้ปลั๊กไฟแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มันจะใช้กระแสไฟผ่านสวิตช์นี่แหละนะครับหรือที่เราเรียกบ้านๆว่า PoE PoE สำหรับ Shure แล้วเนี่ยควรต้องใช้เท่าไหร่ควรคำนวณยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ผมขอสรุปมาตรฐานของสวิตช์สำหรับ PoE เป็น สาม รูปแบบ แบบแรกนะครับเราจะดูที่มาตรฐานของ IEEE แปดศูนย์สองจุดสาม เอ เอฟ มาตรฐานนี้นะครับจะให้กระแสไฟ PoE ต่อพอร์ตอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ วัตต์ มาตรฐานต่อมาเป็น IEEE แปดศูนย์สองจุดสาม เอ ที จะให้ไฟต่อพอร์ตอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ เราจึงมักจะเรียกมาตรฐานแล้วก็ให้กระแสไฟที่ สามสิบ วัตต์เนี่ยเป็น PoE พัด ถัดมานะครับเป็นมาตรฐานที่ใหม่กว่า คือมาตรฐาน IEEE แปดศูนย์สองจุดสาม บี ที ไอ้ บี ที นี่ไม่ใช่บลูทูธนะครับ เป็นมาตรฐาน บี ที ของสวิตช์ที่เป็น PoE ที่เป็นแบบพัดพัด ตัวนี้เนี่ยให้กำลังไฟต่อพอร์ตมากถึง หกสิบถึงหนึ่งร้อย วัตต์ต่อพอร์ต สำหรับมาตรฐานนี้นะครับจะเหมาะสำหรับใช้ร่วมกับกล้องวงจรปิด หรือว่ากล้องที่ต้องการใช้กำลังไฟมากๆจากสวิตช์อย่างเช่นกล้องกลางคืนที่เราต้องใช้กระแสไฟในการที่จะดูความคมชัดในตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นมันจะใช้กระแสไฟเยอะ อันนี้มาพูดถึง device ของ Shure บ้างว่าแต่ละตัวเนี่ยกินกระแสไฟเท่าไหร่ จริงๆแล้วมาตรฐานของ Shure นะครับจะกินกระแสไฟประมาณไม่เกิน PoE พัดนะครับ แล้วก็การคำนวณเรื่องกระแสไฟก็มีส่วนสำคัญ เราจะต้องทราบก่อนว่ากระแสไฟที่เราใช้ในในระบบเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ของ Shure เนี่ยกี่ตัวนะครับ เราถึงจะสามารถที่จะคำนวณเรื่องของระบบสวิตช์ที่เป็น PoE ได้นะครับ ว่าเราต้องใช้มาตรฐานอะไร อุปกรณ์ Shure Network ในแต่ละรุ่นนะครับให้กระแสไฟ PoE ที่แตกต่างกันนะครับ โดย Shure เอ็ม เอ็กซ์ เอ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ Microflex Ecosystem ที่เป็น Network แล้วก็พวกกลุ่มของ ANT หรือว่า Interface Network เนี่ยก็จะใช้กระแสไฟ PoE เป็นหลักนะครับ ตอนนี้เรามาดูที่รุ่นของ ANT หรือว่า Interface Network ของ Shure กันก่อนนะครับ เริ่มด้วยตัว ANT ยี่สิบสอง ก็จะกินกระแสไฟอยู่ที่ สิบเอ็ด วัตต์ คลาสศูนย์นะครับ ANT In แล้วก็ Out เนี่ยก็จะกินกระแสไฟอยู่ที่ สิบเอ็ด วัตต์เช่นกัน ส่วน ANT ยู เอส บี Matrix ก็จะเป็น Interface Network ที่มี ยู เอส บี ในตัว ตัวนี้ก็จะกินกระแสไฟอยู่ที่ หกจุดห้า วัตต์ คลาสศูนย์เช่นกันนะครับ ส่วน พี สามร้อย จะกินกระแสไฟอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า วัตต์ คลาสสี่ เราทราบมาตรฐานแล้วใช่ไหมครับว่าให้กำลังไฟต่อพอร์ตเท่าไหร่ สำหรับในหน้านี้นะครับที่เป็นตระกูล ANT ที่เป็น Network Interface เนี่ยจะกินไฟอยู่ที่ สิบเอ็ด วัตต์ เพราะฉะนั้นมันใช้ PoE ธรรมดาได้ถูกไหมครับ แต่พอมาเป็น พี สามร้อย แล้วเนี่ยกระแสไฟมันกินอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า วัตต์ เราต้องขยับ PoE ขึ้นมา เพราะเมื่อเราต่อ พี สามร้อย เนี่ยมันจะไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้น พี สามร้อย เนี่ยก็จะใช้ไฟเริ่มต้นที่ PoE พัดหรือที่ สิบเจ็ดจุดห้า วัตต์ขึ้นไปนะครับ ถัดมามาดูในกลุ่มของไมโครโฟนประเภท Array เริ่มที่ เอ็ม เอ็กซ์ เอ สาม หนึ่งศูนย์ ตัวนี้จะกินกระแสไฟ PoE อยู่ที่ สี่ วัตต์ ส่วน เอ็ม เอ็กซ์ เอ เจ็ดหนึ่งศูนย์ จะกินไฟอยู่ที่ สิบ วัตต์ ถัดมา เอ็ม เอ็กซ์ เอ เก้าหนึ่งศูนย์ ก็จะกินไฟอยู่ที่ เก้า วัตต์ ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้สามารถที่จะใช้กระแสไฟที่เป็น PoE ธรรมดาได้ครับ ขยับเป็น Array อีก สาม ซีรีส์นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ เอ เก้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะกินกระแสไฟอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง วัตต์ ลงมา เอ็ม เอ็กซ์ เอ เก้าศูนย์สอง จะกินไฟอยู่ที่ ยี่สิบสี่ วัตต์ จะเห็นว่า เอ็ม เอ็กซ์ เอ เก้าศูนย์สอง เนี่ยมันเป็นทั้งไมค์และลำโพงในตัว เพราะฉะนั้นมันจะกินกระแสไฟ PoE มากกว่าชาวบ้านเขา เมื่อพิจารณาจะใช้ PoE เนี่ยก็จะต้องพิจารณาเป็น PoE Plus เท่านั้น ถัดมาเป็น เอ็ม เอ็กซ์ เอ เก้าสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะกินกระแสไฟอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง วัตต์นะครับ แล้วก็เรามาดู accessory เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีลำโพงของ Shure นะครับ ในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ เอ็น ห้า ซี ตัวนี้จะกินกระแสไฟอยู่ที่ สิบสอง วัตต์ หรือ ยี่สิบสี่ วัตต์ ทำไมต้องมีหรือ ลำโพงประเภทนี้นะครับ เราจะจ่ายไฟที่ สิบสอง วัตต์ก็ได้ หรือ ยี่สิบสี่ วัตต์ก็ได้ แต่ว่ามันมีนัยยะอยู่ ถ้าเกิดเราจะขับหรือว่าถ่ายทอดความดังตั้งแต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ สิบสอง วัตต์ มันจะไม่สามารถที่จะขับได้ เพราะกำลังไฟมันถูกจำกัดเพื่อสำหรับการใช้งานได้แค่นั้น แต่ถ้าหากว่าเราใช้กระแสไฟให้เพียงพอถึงขนาด ยี่สิบสี่ วัตต์เลยเนี่ย มันก็สามารถที่จะถ่ายทอดเสียงได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นทางที่ดีเราก็ควรที่จะเลือกกระแสไฟให้มันมีความเพียงพอหรือว่าเกินความเพียงพอไปเลย ระบบมันจะสามารถทำงานได้สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ Accessory ต่อมาจะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ เอ Mute ตัวนี้เป็น Accessory สำหรับว่าเอาไว้ mute อุปกรณ์นะครับ ซึ่งก็จะกินกระแสไฟน้อยนะครับ อยู่ที่ สอง วัตต์ อันนี้มาดูตัวอย่างนะครับในการคำนวณเลือกใช้ระบบไฟ PoE สำหรับสวิตช์นะครับว่าเราจะต้องมีการคิดและก็คำนวณอย่างไร ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเรามี PoE สวิตช์ตัวหนึ่งนะครับที่มีกำลังไฟ total ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง วัตต์ แล้วเราต้องการที่จะติดตั้งไมโครโฟน สาม ตัวในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ เอ สามหนึ่งศูนย์ เนี่ยซึ่ง สาม ตัวนี้มันกินไฟแค่ สี่ วัตต์ต่อตัวเนาะเท่ากับว่าจะเป็นการนำทั้ง สาม ตัวนี้มาบวกกัน เพราะฉะนั้น total ของไฟรวมของไมค์ตัวนี้ก็อยู่ที่ สิบสอง วัตต์ มันก็จะไปลบกับ total รวมของ PoE ที่อยู่ สามสิบสอง วัตต์นะครับ สามสิบสอง ลบ สิบสอง ก็เหลือ ยี่สิบ วัตต์ เพราะฉะนั้นระบบนี้ก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการเพิ่มไมค์อีก สอง ตัว โดยใช้ PoE ตัวเดิมเนี่ยก็เท่ากับว่าเราจะนำไมค์ทั้ง ห้า ตัวเนี่ยมาบวกกันในเรื่องของกำลังไฟนะครับ ก็จะได้เป็น สี่คูณห้า ก็เท่ากับ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ระบบไมค์ห้าตัวเนี่ยมันกินไฟ total อยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ เมื่อเราเอามาลบกับ total รวมของสวิตช์เนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ สิบสอง วัตต์ ระบบก็ยังทำงานได้ ระบบไฟของ Shure เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะครับ เขาจะพยายามให้เราเนี่ยเผื่อกระแสไฟเอาไว้ในระบบให้ไม่น้อยกว่า สิบสอง วัตต์ จริงๆแล้วเหลือ สิบห้า วัตต์ก็จะดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอย่าลืมในเรื่องของการต่อพ่วงกับอุปกรณ์อื่นๆ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่คำนวณให้กับอุปกรณ์อื่นๆที่ไม่ใช่เกี่ยวกับระบบไมค์หรืออาจจะเป็น processor อย่างอื่นเนี่ยที่มันต้องใช้ด้วยเราต้องคำนวณเผื่อให้เขาด้วยกลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มไมค์ในระบบนี้โดยใช้สวิตช์ที่มีอยู่ในระบบที่เป็น total สามสิบสอง วัตต์เนี่ยโดยจะเพิ่มไมค์อีกตัวหนึ่งเนี่ยได้ไหม จะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเกินเงื่อนไขแล้ว ถึงแม้ว่าไมค์ตัวนี้จะใช้กระแสไฟเพิ่มอีก สี่ วัตต์ก็ตาม มันจะผิดหลักเงื่อนไขของ Headroom ของสวิตช์ที่เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นไมค์ที่เพิ่มเข้ามาจะไม่สามารถที่จะทำงานได้ สรุปนะครับ การคำนวณเรื่องกระแสไฟ PoE ให้กับ Shure Network Device เนี่ยหนึ่งนะครับ เราจะต้องทราบจำนวนของ device ที่เราจะต่อพ่วงก่อนนะครับ เราใช้ device เป็นประเภทไหน ใช้ไมโครโฟนรุ่นอะไร ใช้ amp ประเภทอะไร ใช้ ดี เอส พี ประเภทอะไรนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ต่อร่วมอื่น ๆ ที่ต่อร่วมกันในสวิตช์ key หลักมีอยู่สิ่งเดียวนะครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เหลือกำลังไฟในสวิตช์อย่างน้อยเนี่ย สิบสอง วัตต์เสมอ ก็จะทำให้อุปกรณ์ Shure Network Device เนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพและราบรื่นมากที่สุด และทั้งหมดก็เป็นข้อมูลนะครับในเรื่องของการคำนวณแล้วก็วิธีคิดในการออกแบบ PoE Switch สำหรับกลุ่ม Shure Network Device นะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามได้ที่ทาง Facebook หมาจักโกนะครับ และ Facebook Fanpage Shure Thailand นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ